สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดก่อนที่จะไปอัปเดตราคากันนะพวกต้องบอกนะวันนี้ค่อนข้างมีวิกฤตเรื่องเศษเหล็กเนาะแล้วก็กระดาษทั้งสองตัวเดี๋ยวต้องรีบมาแจ้งอัปเดตข่าวสารนะครับผมเนาะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าเรามีไลฟ์สดนะครับผมในทุกๆเย็นวันพฤหัสนะครับผมเวลาห้าโมงครึ่งถึงหกโมงนิดๆโดยประมาณเนาะก็อย่าลืมเข้าไปเจอกันนะปกติก็จะไลฟ์ประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับตั้งแต่ห้าโมงครึ่งไปจนถึงประมาณสักเกือบๆทุ่มนะครับอย่าลืมไปคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมสนุกสนานมากในทุกๆวันนะครับผมที่ไลฟ์เนาะอีกเรื่องนึงนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าตอนนี้นะครับยังต้องการทีมงานเพิ่มเติมนะครับผมต้องการทีมงานนะครับรับสมัครพนักงานยกของทั่วไปนะครับเพิ่มเติมอีกนะครับผมต้องการอีกน้อยนะครับอีกสี่อัตรายังรับได้อยู่เนาะก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครกันได้นะครับผมขอแค่อายุ ยี่สิบ ถึงไม่เกิน สี่สิบ ปีนะครับผมเกินได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมลดให้ทำงานนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เข้างานแปดโมงสายได้ไม่เกินแปดโมงยี่สิบแล้วก็เลิกงานประมาณหกโมงเย็นนะครับผมนะก็ทดลองงานค่าแรงจะอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าบาทตามค่าแรงขั้นต่ำที่โลกนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเข้ามาที่เหล็กบางก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับเหล็กบางปรับลงนะครับผมและแนวโน้มยังจะลงอีกนะครับวันนี้เหล็กบางหน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทห้าสิบครับต่อมาครับถ้าเกิดเป็นตระกูลเหล็กหนาต่างๆนะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทจนถึงที่สิบสองบาทนะครับผมแต่ย้ำอีกทีนะตอนนี้เศษเหล็กนะครับค่อนข้างวิกฤตมากเนาะเท่าที่ทราบข่าวสารมานะครับมันจะมีปัญหาในเรื่องของตัวซีเซียมนะครับผมสามสิบเจ็ดเนาะที่ทำให้เกิดปัญหาโรงงานถูกเบรกตรวจสอบของนะครับทำให้โรงงานนะครับหลายๆโรงงานเนี่ยมีการยุติการซื้อเหล็กชั่วคราวนะครับผมเนาะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับผมเนาะและที่สำคัญก็คือนะครับผมช่วงนี้เนี่ยราคาเศษเหล็กพอมันปรับขึ้นไปสูงมากๆเนี่ยปรากฏว่าโรงเหล็กแต่ละที่หรือร้านของเก่าแต่ละที่เนี่ยเทเหล็กเข้าไปกระทันหันนะครับผมจนทำให้นะครับผมในส่วนของราคาในโรงงานเหล็กครับ supply เขาเรียกว่า supply มันเฟ้อนะครับผมนะเขาก็เลยตัดสินใจปรับลงราคาทันทีเนาะอย่างเช่นผมทราบข่าวมาเนี่ยเมื่อวานตอนเย็นนะครับผมตัว พี โอ ตัวเหล็กชุดใหม่เนี่ยมีการปรับลงราคามาแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็รถสิบล้อเราเนี่ยไปติดอยู่ที่ระยองคันหนึ่งนะครับยังไม่มีคิวได้ลงเลยนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของของแกะกันบ้างดีกว่านะครับผมเนาะอันนี้นะครับในกองที่คุณเห็นนะครับผมจะเป็นพวกเครื่องยนต์รถยนต์เก่านะครับผมเนาะตอนนี้นะครับอลูมิเนียมติดเหล็กหน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทสิบสองบาทนะครับแต่ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าพวกอลูมิเนียมพวกนี้นะครับผมอันนี้เราก็แจ้งลูกค้าไปแล้วเนาะถ้าลูกค้าแกะมาจะได้ราคาที่ดีกว่าเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเอามาขายแบบนี้จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทนะครับแต่ถ้าคุณทำการแกะพวกอลูมิเนียมอลูมิเนียมหนาแบบนี้แกะเหล็กออกให้หมดนะครับเนาะแกะเอี่ยมๆอย่างเงี้ยอลูมิเนียมหนาหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับผมสี่สิบห้าบาทเนาะช่วงนี้อลูมิเนียมก็ยังพอได้อยู่นะครับต่อมาฮะถ้าเป็นตระกูลเครื่องซักผ้าแบบนี้นะครับตัวนี้จะซื้อเป็นเหล็กบางนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทห้าสิบนะครับผมหกบาทห้าสิบนะครับผมเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของพลาสติกกรอบกันสักนิดนึงนะครับผมว่าพลาสติกกรอบนะครับตอนนี้ซื้ออะไรยังไงบ้างนะครับผมสำหรับพลาสติกกรอบนะครับตอนนี้ก็ต้องเร่งออกของเหมือนกันนะครับเพราะว่าแนวโน้มของตระกูลพวกราคา พี เอส เอ บี เอส เริ่มมีแนวโน้มไม่ค่อยดีนะครับผมเนาะตัวนี้นะครับพลาสติกกรอบนะครับยังอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของเล่นเด็กเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดหมวกกันน็อกต่างๆพวกนี้กิโลกรัมละหนึ่งบาทเนาะแต่ถ้าอยากขายให้ได้แพงๆนะครับให้ทำการแกะเหล็กออกมาถ้าแกะเหล็กออกมานะครับเหล็กบางก็จะขายหกบาทห้าสิบเนาะแล้วก็พวกพลาสติกกรอบถ้าเกิดแกะเอี่ยมๆผมสามารถให้ได้ถึงสามบาทนะครับพลาสติกรวมในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้าต่างๆนะครับหน้าร้านเนี่ยก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบนะครับผมทุกอย่างเลยเนาะรวมไปถึงแบบนี้ด้วยแกลลอนน้ำมันเครื่องเก่าที่ลูกค้าถามเข้ามานะครับผมว่ารับซื้อเป็นอะไรนะครับรับซื้อเป็นพลาสติกรวมนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบนะครับผมแต่ต้องบอกเงื่อนไขตามตรงเลยว่าถ้าเป็นพลาสติกดำแบบนี้พลาสติกดำหน้าร้านแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทครับผมกิโลกรัมละสี่บาทนะครับพลาสติกดำพลาสติกสีเทาเนี่ยจะมีราคาที่ถูกกับพวกพลาสติกสีขาวหรือพลาสติกสีสีทั่วไปนะครับต่อมาอีกสินค้ารายการหนึ่งนะครับผมที่แนวโน้มยังไม่ค่อยดีแล้วก็น่าจะลงอีกกระดาษแข็งกล่องน้ำตาลนะครับผมวันนี้นะครับสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้ก็ลงมาเนาะวันนี้นะครับกระดาษลังน้ำตาลหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับผมกิโลกรัมละสองบาทนะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีแล้วก็มีตัวนี้สัปดาห์นี้ที่มีการปรับลงนะครับก็คือพวกตระกูลกระดาษย่อยกระดาษจับจ้วกระดาษรวมสีแบบนี้นะครับก็ปรับลงมานะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทยี่สิบนะครับผมเนาะพวกตระกูลเหล็กกับกระดาษแนวโน้มคือไม่ดีเลยไม่ดีเลยนะครับผมเนาะมาเบรกด้วยข่าวดีสักนิดนึงแพ็คใสหน้าร้านวันนี้นะครับผมแพ็คใสที่ไม่มีการสกรีนหมึกไว้บนขวดนะวันนี้แพ็คใสปรับขึ้นมาเป็นหกบาทนะครับผมนะราคามีการปรับขึ้นสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะฮะจะเป็นในส่วนของพวกตระกูลน้ำมันพืชเก่าน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆว่าขอให้ลูกค้านะครับช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไข่นะครับแล้วก็กรอกใส่ปี๊บใส่ขวดมาขายได้เลยวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บจะอยู่ที่ปี๊บละนะครับผมสามร้อยสามสิบบาทนะครับสำหรับน้ำมันพืชนะสามร้อยสามสิบบาทนะครับและสำหรับเป็นกิโลจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละสิบหกบาทห้าสิบนะครับผมน้ำมันพืชมีการปรับลงมานะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตระกูลพวก พี วี ซี ต่างๆสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวพาไปอัปเดตกันในช่วงหลังบ้านเนาะอ่ะไปเริ่มกันที่ พี วี ซี สีขาวก่อนเลยนะครับผมวันนี้ พี วี ซี สีขาวหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมหนึ่งบาทหนึ่งบาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของพวกเสื่อน้ำมันนิดนึงนะนี่อย่างที่คุณเห็นอยู่ในคอกตอนนี้นะครับพวกเสื่อน้ำมันต่างๆนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื่อปูพื้นปูโต๊ะวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบสตางค์นะครับผมแล้วก็ไปในฝั่งของท่อ พี วี ซี นิดนึงครับวันนี้นะครับสำหรับท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับผมหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสามบาทครับแต่ถ้าเกิดเป็นตระกูลท่อสีเหลืองนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะฮะจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับผมช่วง พี วี ซี ช่วงนี้ก็คือถือว่าราคายังไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับอ่ะชุมชนเล็ก ขวดชุมชนเล็กนะครับผมพวกขวดแบบนี้นะครับผมหน้าร้านเนี่ยก็จะซื้ออยู่ที่ลังละนะครับผมแปดบาทสำหรับชุมชนเล็กแต่พวกนี้ใส่ลังขายคุ้มกว่าถ้าขายเป็นแก้วจะได้อยู่แค่โลบาทสี่สิบนะครับผมเนาะต่อมาถ้าเกิดเป็นตระกูลเบียร์ช้างนะครับผมเบียร์ช้างวันนี้อยู่ลังละสิบหกบาทนะครับไม่ได้มีการขยับปรับเปลี่ยนแปลงเนาะแต่เท่าที่คุยกับเตมีมาเนี่ยราคาเนี่ยน่าจะยืนอีกสักพักนึงเลยแหละนะครับผมเนาะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเนาะน่าจะยืนไปถึงประมาณเดือนสี่เดือนห้าถึงจะมีการปรับสำหรับพวกเบียร์ช้างต่างๆเนาะต่อมาครับตระกูลพวกลีโอนะครับอันนี้เป็นลีโอคลาสสิกเนาะก็จะอยู่ที่ลังละสิบบาทนะครับสำหรับลีโอคลาสสิกนะแล้วก็ ตัว Leo Number แปดนะครับผมก็ยังสามารถใส่ลังขายได้จะอยู่ที่ลังละหกบาทนะครับสำหรับ Leo Number แปดนะต่อมานี่อันเนี้ยต้องบอกก่อนนะแบรนด์เนี้ยผมเพิ่งไปอ่านมาเป็นแบรนด์ที่ทำกำไรได้สูงมากเลยในแต่ละปีนะครับผมและที่สำคัญคือไม่เข้ามหาชนและได้กำไรแบบปีหนึ่งนี่แบบหลากหลายร้อยล้านบาทนะครับผมสำหรับยี่ห้อนี้เนาะอ่ะขวดเฮลซ์บลูบอยนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่ลังละนะครับผมลังละสิบบาทสำหรับเฮลซ์บลูบอยนะครับผมเนาะ เราอยากจะทำการค้าได้อย่างเขามั่งจังเลยที่แบบว่าไม่ต้อง อาร์ ดี Product แล้วก็แบบขายได้แบบหลักหลายๆร้อยล้านเนาะห้องโถงหงทองวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่ลังละแปดบาทนะครับผมลังละแปดบาทแต่ถ้าไม่ใช่รุ่นตัวนูนจะอยู่ที่ลังละสิบเจ็ดบาทนะครับผมเนาะไปที่หมวดกระดาษกันสักนิดนึงอันนี้ไม่ใช่ขาวดำนะที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะเลยนะครับบอกว่าอันนี้มันใช่ขาวดำไหมอันนี้เป็นเป็นกระดาษโรเนียวมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนึงนะครับผมแบบนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทยี่สิบนะครับผมสำหรับกระดาษพวกนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกกระดาษลูกอัดต่างๆนะดัดย่อยหนึ่งบาทยี่สิบกระดาษแข็งตัวนู้นนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสองบาทเนาะแล้วก็พวกตระกูลกระดาษขาวดำวันนี้กระดาษขาวดำนะครับผมหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมเก้าบาทห้าสิบสำหรับกระดาษขาวดำนะก็ถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ใช้ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในหมวดของตรงนี้สักนิดหนึ่งพวกตระกูลแบตเตอรี่ต่างๆนะครับเราไปเริ่มต้นกันที่แบตเตอรี่สีขาวกันก่อนเลยครับวันนี้ครับแบตเตอรี่ขาวแบตเตอรี่รถยนต์หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมยี่สิบห้าบาทนะครับต่อมาถ้าเป็นตระกูลแบตเตอรี่เปลือกสีแบบที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกแบตเล็กแบตมอเตอร์ไซค์ประมาณนี้นะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับยี่สิบสองบาทยี่สิบสองบาทเนาะแบตเล็กมอเตอร์ไซค์กับตระกูลแบตพวกแบต ยู พี เอส ต่างๆนะครับผมราคาเท่ากันพาไปดูในหมวดของห้องอลูมิเนียมสักนิดนึงดีกว่าว่าตอนนี้นะครับห้องอลูมิเนียมเป็นยังไงบ้างนะไปเริ่มกันที่อลูมิเนียมกระป๋องเลยดีกว่าครับวันนี้ครับอลูมิเนียมกระป๋องหน้าร้านนะครับผมจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสี่สิบบาทสี่สิบบาทนะครับผมอลูมิเนียมหนาอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็เป็นพวกตระกูลสแตนเลสต่างๆนะครับวันนี้สแตนเลสนะครับถ้าเป็นสามศูนย์สี่จะอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทถ้าเป็นซีรีส์จะอยู่ที่สิบบาทนะครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นพวกอลูมิเนียมฉากต่างๆนะฮะวันนี้อลูมิเนียมฉากหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับผมต่อไปครับจะเป็นตระกูลล้อแม็กแบบนี้ล้อแม็กแบบนี้มีความเข้าใจผิดเยอะมากนะครับผมมันมีสองแบบถ้าล้อแม็กที่เป็นตัวแพงนะครับคือล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมตัวนั้นจะเป็นตัวแพงนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทแต่ถ้าเป็นแม็กแต่งอย่างนี้นะครับจะซื้อเป็นราคาอลูมิเนียมหนานะครับจะอยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอลูมิเนียมหม้อน้ำครับวันนี้อลูมิเนียมหม้อน้ำจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีอะไรอีกอันนี้เป็น แส้ทองแดงจะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าสิบบาทนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่าฝากทุกธุรกิจของ CW Group ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นนะครับผมธุรกิจ CW Recycle นะครับผมเนาะเป็นธุรกิจที่รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับแล้วก็ฝากในส่วนของคลินิกกายภาพบำบัดด้วยนะครับมีสองที่เนาะมีที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับจะชื่อสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับก็อยู่ข้างโกดังนี่แหละนะครับแล้วก็มี CW คลินิกกายภาพบำบัดอันนั้นจะอยู่ที่ชลบุรีอ่างศิลานะครับผมแล้วก็ฝากในส่วนของธุรกิจ CW Media ด้วยนะครับเป็นธุรกิจที่รับผลิตในเรื่องของสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับโฆษณาที่เป็น commercial ที่เป็นโฆษณาสินค้านะครับผมเป็น Visual Effect เราก็ทำได้นะครับผมสามารถเข้าปรึกษากันได้เนาะรับดูแลในเรื่องของเพจออนไลน์ต่างๆให้คำปรึกษาในด้านการตลาดออนไลน์นะครับแล้วก็เป็น consult ด้วยนะครับผมสำหรับเป็นธุรกิจนั้นนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนของแบรนด์เสื้อผ้านะครับ Double K นะครับแปะลิงก์ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานก็เริ่ม tie-in เสื้อเข้ามาแล้วนะเมื่อวานใครยังไม่เห็นเสื้อเข้าไปดูในไลฟ์สดไปดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผมหรือดูในวันอาทิตย์หน้าก็มีนะครับผมเนาะมีแบรนด์เสื้อเริ่มเข้ามา tie-in แล้วนะโอเคถ้างั้นนะครับผมแล้วก็ฝากไว้นิดนึงว่าร้านของเรานะครับร้านของเก่าเนาะตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับผมเนาะร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าซื้อของจนถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะครับผมและก็สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะถ้าอยู่ในเขตเมืองพิษณุโลกนะโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมติดตามทุกช่องทางของบริษัท CW Recycle ด้วยนะครับผมโอเคไปละขอบคุณครับ